ลำดับต่อไปนะครับ พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ โครงการมหกรรมกีฬา
และวิชาการเทศบาลตำบลศรีสาครสู่ความเป็นเลิศนะครับ กับผมขอเรียนเชิญผู้กล่าวรายงานนะครับ นายมะตวนติมุง คอติบ มัสยิดอิบาดุรเราะห์มาน ดุซองมาแจ และคณะกรรมการมัสยิดและ pemuda-pemudi ที่โพเดียมด้วยครับ และผมขอเรียนเชิญประธานในพิธี โครงการมหกรรมกีฬาและวิชาการเทศบาลตำบลศรีสาครสู่ความเป็นเลิศ เรียนเชิญบนเวทีด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญครับ นะครับ ก็ขอเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ประธานในพิธีในวันนี้ครับ นายอับดุลรอยะ อบูซาเล รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีสาครนะครับ Seterusnya saya akan menjemput dah semua yang Cikgu Raning dah. Saya minta sila dah. Semua saya minta silakan di atas pentas dah. Dah permintaan daripada tempat tu. Belaka dah, belaka dah. Di atas pentas. Atas pentas.
เรียนนายอับดุลรอยะ อบูซาเล รองนายกเทศบาลอำเภอศรีสาคร ประธานในพิธีเปิด กระผม นายมะตวนตีมุง ในนามตัวแทนผู้จัดโครงการมหกรรมกีฬาและวิชาการเทศบาลตำบลศรีสาครสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ 2568 ระหว่างวันที่ 15-16 กุมภาพันธ์ 2568 มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ โครงการมหกรรมกีฬาและวิชาการเทศบาลอำเภอศรีสาครสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ 2568 จัดขึ้น ซึ่งมีโรงเรียนตาดีกาในเขตเทศบาลเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดจำนวน 4 โรง ได้แก่ โรงเรียนตาดีกามุฮัมมัดียะห์ โรงเรียนตาดีกาอิบาดียะห์ โรงเรียนตาดีกาดารุสสลาม และโรงเรียนตาดีกาอิบาดุรเราะห์มาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีของเด็ก เยาวชน และประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลอำเภอศรีสาคร สอง เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม และชีวิตประจำวัน และเลื่อมใสในการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสูงสุด สาม เพื่อส่งเสริมทักษะและกีฬาที่ถูกต้องให้กับเด็กและเยาวชน สี่ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการเล่นกีฬาสู่ความเป็นเลิศต่อไป สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วย หนึ่ง การเดินขบวนพาเหรด สอง กิจกรรมภาคสนาม การแข่งขันฟุตบอลชาย การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง การแข่งขันเชฟบอลหญิง การแข่งขันเซปักตะกร้อชาย และวิ่งผลัดกระสอบชายหญิง สาม กิจกรรมภาคเวที ประกวดขับร้องอานาเชดชายหญิง การอ่านคัมภีร์อัลกุรอานชายหญิง การประกวดซาเราะห์ชายหญิง และการประกวดซาเจาะชายหญิง สี่ กิจกรรมภาควิชาการ การแข่งขันตอบคำถามหลักจริยธรรมและหลักธรรมอิสลาม ชายหญิง ขัดลายมือภาษาอาหรับชายหญิง เรียงความภาษามลายูยาวีชายหญิง และเขียนตามคำบอกภาษามลายูยาวีชายหญิง การจัดโครงการในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้นำทุกภาคส่วน ส่วนราชการต่างๆ ในเขตอำเภอศรีสาคร และพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลอำเภอศรีสาคร บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดโครงการมหกรรมกีฬาและวิชาการเทศบาลอำเภอศรีสาครสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ 2568 ขอเรียนเชิญครับ
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ครับท่านอิหม่าม คณะกรรมการมัสยิด แล้ว ครับผอ.สช.ครับ ท่านรองผู้กำกับและก็ท่านคณะกรรมการอิสลาม ปลัด และก็ ฝ่ายปกครองท่านกำนัน และก็ผู้ใหญ่ แล้วก็ท่านอุสตัดอุสตาซะ ก็ คนชนเราทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิด งานมหกรรมโครงการ มหกรรม กีฬาและวิชาการ ในครั้งนี้ที่แท้จริงก็นายกเขาจะมาเองนะแต่ว่าติดภารกิจด่วนนะครับแต่ไม่เป็นไรนายกฝากสลามทุกท่านนะทุกคนนะพวกเรา ครับ งานมหกรรมครั้งนี้ก็ บรรลุ ด้วยดีก็ ที่เรา ภูมิใจที่สุดก็ได้ทำงาน ร่วมทีม ไม่ว่า ทางอุสตาดและคณะกรรมการได้ ร่วมมือร่วมใจกันทำงานให้บรรลุ งานของเราในครั้งนี้ ครับผม รู้สึกว่า งานนี้ ที่ ทิ้งไม่ได้ก็ ทีมงานของเทศบาลเราก็ได้ทุ่มเท ได้ประชุมกับ อุสตาซะอุสตัด ทุกคนนะหลายๆครั้งเพื่อให้บรรลุ งานของเราในครั้งนี้ งานโครงการมหกรรม จากฟังคำกล่าวแล้วเมื่อกี้เนี่ยว่า งานเนี่ยคือเพื่ออนาคตของลูกหลานเรา มันไม่ใช่อะไรที่ไหนคือเพื่อให้ลูกหลานเรานั้น ได้เข้มแข็งและก็ได้อยู่ในสังคมที่ดี พหุวัฒนธรรมที่ดี ไม่ว่ากันทางด้านกีฬาทางด้านวิชาการคือเป้าหมายให้ชุมชนเรานั้นเข้มแข็งและก็ไม่ด้อยกับชุมชนอื่น ต่างๆ ที่นอกบ้าน เวลาเด็กเราออกจากนอกพื้นที่จะได้ เพราะโลกต่อไปนี่เขาจะได้ มันการแข่งขันนั้นสูง ไม่ว่าวิชาการ ฝ่ายวิชาการก็สูงต่อไปในอนาคต เพราะโลกเดี๋ยวนี้โลกโลกาภิวัตน์ มันต้องอะไร ต้องมีการแข่งขัน ดังนั้นต้องฝึกตั้งแต่เด็กตั้งแต่ต้นๆ ว่าต่อไปนี้เด็กเราเนี่ยต้องฝึก ต้องเจออะไรหลายอย่างต่อไปในอนาคต ดังนั้นเราหัดฝึกในวันนี้ตั้งแต่แรกๆ นั่นแหละคือเป้าหมายที่งานมหกรรมวันนี้ ก็ให้รู้จักอดทน และก็รู้จักการแข่งขันกีฬา ทางด้านกีฬาก็แข่งขันกีฬา คือให้ทำให้ร่างกายเรานั้นเข้มแข็ง ได้ประสบการณ์ตรงนี้ครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ ผมก็ชื่นชมนะ ชื่นชมกับคณะกรรมการ ไม่ว่าฝ่ายปกครอง และก็ท่านอะไรเขา คณะกรรมการมัสยิด หรืออุสตัด หรือบุคลากรทางด้านการศึกษาของเทศบาล ที่อุทิศเวลาคือว่าได้ประชุมหารือกันให้งานวันนี้ได้สำเร็จลุล่วงได้ดีครับ ผมก็ขอชื่นชมตรงนี้นะครับ และก็ทุกหน่วยงานที่มาสนับสนุนตรงนี้ ผมขอขอบคุณตรงนี้ด้วยนะครับ ครับ ผมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลา บัดนี้ผมขอได้ขอเปิดโครงการกรรมการมหกรรมกีฬา และวิชาการเทศบาลตำบลศรีสาครสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ บัดนี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุม
Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Minta suara tepukan tangan. ลำดับต่อไปนะครับ พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ โครงการมหกรรมกีฬาและวิชาการ เทศบาลตำบลศรีสาครนะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณประธานในพิธีนะครับ รองนายกเทศมนตรีตำบลศรีสาครนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพลตรีธีรเทพนะครับ จันทร์สุรีนะครับ ผบ.ร้อยทหารพราน 4901 นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้กำกับนะครับ สภ.ศรีสาครนะครับ Dan juga terima kasih kepada กรรมการ Majlis Wilayah Narathiwat dan juga seterusnya ucap terima kasih kepada Ketua Pusaka Wilayah Menara, iaitu Ustaz Abdul Rani, dan juga seterusnya kepada BaeAng kita dan juga seterusnya yang saya tak bertiba sebut nah, iaitu di semua di atas pentas, dan juga semua yang bersama dalam majlis kita pada hari ini. Adik-adik, adik-adik, barisan siap.